เฮ้ เติ้นนั่นชื่อครูบ่าวใช่ไหม ใช่ แวบแรกที่หันไปแล้วใส่อยู่หล่ออย่างแรง เฮ้ เติ้นทำคลิปตกปลาใช่ไหม ใช่ ผมนี่กดหัวใจ ผมชอบตกปลาอย่างแรง อยากเข้าไปคุยไปหาไปทัก แล้วทำความรู้จัก เห็นครูเป็นคนกันเอง คันเบ็ดกบยางผมขอยืมก่อน ผมอยากได้ปลาช่อน แล้วตอนนี้ ยืมคันเบ็ดที่ครูเหอะ ไม่เบี้ยเซอ ยืมก่อนแล้วได้ไหม เหยื่อปลอมอะไรก็ได้ หรือกบยางที่ครูใช้ ผมนี่ได้ทั้งเพ ยืมเสื้อกันได้ไหม แว่นตามั่งแสบตาจังวันนี้ หมวกปีกนั้นก็สวยดี เฮ้ย นั่นมันรอกดีซี ของดีขอยืมกัน ขอยืมใช้แค่แป๊บเดียว ไม่ทำให้เสียวและหายหลบแน่นอน นะผมขอยืมใช้ก่อน ขอครูอย่ารีบร้อน ให้ครูบายใจได้เลย
ครูอย่าไปแจ้งนายอำเภอ
เฮ้ เติ้นนั่นชื่อครูบ่าวใช่ไหม แวบแรกที่หันไปเห็นใส่เกงในสีแดง